สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วนะคะ เที่ยงครึ่งค่ะ เจอกับพี่กัลค่ะ เรื่องของการฝึกนอนยาว ใครฝึกนอนยาวสำเร็จแล้วก็มาแชร์กันได้ค่ะ ก็จะมีเคล็ดลับนิดนึงค่ะ เวลาที่เราจะฝึกลูกนอนยาว เราควรต้องปฏิบัติ ดังต่อไปนี้ค่ะ เราต้องปล่อยให้ลูกของเราเนี่ยที่ทั้งสองเทคนิคคือปล่อยให้ลูกเรียนรู้ที่จะแบบปลอบใจตัวเองนะคะ วางลูกนอนขณะที่เขาเริ่มง่วง เราจะไม่วางลูกนอนตอนที่ลูกหลับสนิทนะ เพราะถ้าเขาตื่นมาปุ๊บเขาสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนค่ะจะร้องไห้หนักได้ ให้วางตอนที่เขาเริ่มง่วงสะลึมสะลือนะคะ และเขาหลับไปได้เองค่ะ สองค่ะ เราต้องแยกตัวออกจากลูกของ เราต้องแยกออกจากลูกนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดแยกห้องก็ได้ บางคนไม่ได้สะดวกแยกห้องก็ไม่ต้องสะดวก ไม่ต้องแยกห้องแค่แยกออกจากลูก คือไม่เกาะกัน ไม่กอดกันนะคะ อาจจะเป็นแค่เตียงนะคะ หรือที่นอนของเขาแค่นั้นเองนะคะ ห้ามอยู่แบบกอดกันนะคะ3ค่ะ ต้องทำกิจวัตรประจำวันให้สม่ำเสมอเนอะ เมื่อกี้จะเห็นว่าทั้ง2วิธีนะคะ เน้นว่าเราต้องทำกิจวัตรประจำวันสม่ำเสมอนะคะ ตามเวลาด้วยนะคะ ไม่ใช่วันนี้ทำ2ทุ่ม พรุ่งนี้ทำ3ทุ่มอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ4ค่ะ เลือกวิธีที่เหมาะสมกับลูกเรามากที่สุด ใครจะใช้ Cry It Out ตามที่พี่กัลพูดวิธีแรกก็ได้ค่ะ แต่ว่า ก็ต้องทนว่า มันอาจจะส่งผลกระทบ ต้องทนเสียงลูกร้องไห้ให้ได้นะคะ แล้วก็ต้องอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือก2วิธีที่พี่กัลแนะนำคือ Ferber กับ Fading เนี่ย อันนี้นะคะจะ อาจจะช้าหน่อยแต่ไม่ส่งผลกระทบด้านจิตใจนะคะ พี่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนต้องเลือก2วิธีนี้นะคะ ข้อที่5ค่ะ เราต้องรู้นะคะ เคล็ดลับที่5 เราต้องรู้แล้ว ว่าต้องเตรียมใจเตรียมพร้อม รับรู้ว่าการฝึกลูกนอนยาวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบ ง่ายซะทีเดียวนะคะ เราต้องเจออะไรบ้าง การอดหลับอดนอนของเราเนาะ เพราะเราก็ต้องฝึกลูกนะคะ เหนื่อยล้านะคะ อาจจะมีอุปสรรคถ้าลูกเนี่ย มีปัญหาเรื่องของการนอนถดถอยเรื่องฟันขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะยากในช่วงนี้นะคะ แนะนำว่าเราก็ต้องฝึกในช่วงที่ไม่เกิดปัญหาเรื่องของการนอนถดถอยหรือฟันขึ้นหรือเจ็บป่วยใดๆนะ พ่อแม่ต้องอดทนให้ได้นะคะ ข้อที่6ค่ะ คุณต้องรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในการฝึกลูกนอนยาวได้ตลอดทั้งคืนน่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะพบที่อายุ 4-9 เดือนนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะ โดยที่เราอาจจะทำการติดตามความคืบหน้าของการนอนของลูกด้วยพร้อมกับ อุปสรรคที่เจอนะคะ หรือว่าเรียกว่าอะไร จุดที่เราพลาด เช่น จุดที่เราพลาดคือเราอาจจะให้นมลูกน้อยเกินไป คราวหน้าเราต้องเพิ่มปริมาณนมเพื่อให้เขาหลับได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย คือเราต้องสังเกตทุกอย่างนะ นมที่กินก่อนนอนกี่ออนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยต้องรู้อย่างเช่นอะไรอีกอะ อุณหภูมิห้องอย่างเงี้ย เสียงรบกวนนะมีไหมเขาชอบที่จะให้เปิดเพลงไหมตอนหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องคอยบันทึกว่าลูกชอบแบบไหนอะไรที่ทำให้เขาไม่ยอมหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราจะได้มาฝึกนอนยาวได้สำเร็จนะคะ และเคล็ดลับข้อที่7ค่ะการฝึกลูกนอนยาวตามที่พี่แกนบอกไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ช่วงแบบฝึกลูกนอนยาวช่วงแบบ แรกของชีวิตที่เราจะฝึกนอนยาวนะคะไม่ใช่ใช้แค่6เดือน7เดือน8เดือนการฝึกลูกนอนยาววิธีดังกล่าวที่พี่แกนบอกไปเนี่ยมันสามารถนำกลับมาใช้ได้อีก หากลูกของคุณพ่อคุณแม่ เกิดภาวะการนอนถดถอยเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ที่ทำให้เขาไม่นอนยาวนะคะเช่นการไปโรงเรียนเขาอาจจะเกิดความกังวลจนนอนยาวไม่ได้เราสามารถนำวิธีเหล่านี้ค่ะกลับมาใช้ได้อีกนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องการฝึกนอนยาวที่นำมาฝากนะคะต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะเดี๋ยว แม่บุรีถามว่า7เดือนทานข้าววันละ1มื้อพอไหม7เดือนตอนเนี้ยถ้า7เดือน2อาทิตย์เริ่มเป็น2มื้อเลยค่ะแม่หมูลีนะคะเริ่ม2มื้อเลยนะคะเริ่มสักตอน7เดือนครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะพี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ